ก็กราบสวัสดีครับเพื่อนๆครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นออนไลน์นะครับ โดยการใช้เทคนิค ลูกสูตรใหม่ที่ผมคิดค้นขึ้นมานะครับ นะก่อนที่จะไปลงรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมขอ พูดถึงกลุ่มหน่อยนะครับถ้าใครสนใจอยากเล่นฟุตบอลกลุ่ม นะครับมันมีอยู่3ลีกนะครับมีลีกวันลีกทูน่าจะยังไม่มีลีกวันก็น่าจะยัง ซีซั่นหน้าลีกวันมาแล้วนะครับ มีลีกวันลีกแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ลีกสูงสุดคือ พรีเมียร์ลีกนะครับถ้าใครสนใจเล่นนะครับ เข้ามาในกลุ่มได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้นะครับแล้วก็บอกว่าสนใจสมัครแข่งขัน ฟรีทุกอย่างนะครับถ้าใครได้ชนะเลิศนะครับได้ที่1นะคือชนะเลิศจบฤดูกาลมาเพื่อนๆก็จะได้ถ้วยรางวัลของจริงนะครับส่งมอบให้ถึงบ้านเลยนะครับผมส่งไปรษณีย์ไปให้ถึงบ้านเลยนะ ถ้าใครสนใจอยากเล่น กลุ่มนะครับอยากเล่น ลีกอะพูดง่ายๆเล่นลีกอะสมจริงเหมือนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจริงๆทุกอย่างเลยนะครับจัดตารางมีคนจัดตารางให้ ชนะเลิศมีถ้วยรางวัลให้นะครับ สำหรับมือใหม่ถ้าใครอยากเล่นลีกนะ ส่วนผู้เล่นเก่าเขาก็รู้อยู่แล้วแหละผมก็เชิญชวนเพื่อนๆมือใหม่นะครับสามารถเล่นได้ทุกการ์ดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดขาวการ์ดฟ้าการ์ดทองหรือว่าการ์ดดำก็ได้นะครับ แต่ผมก็อยากให้เพื่อนๆเล่นการ์ดดำนะครับเพราะว่ามันสูงสุดแล้วแหละการ์ดดำนะครับก็เข้ามาเล่นลีกกันได้นะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาถ้วยรางวัลมาให้เพื่อนๆดูนะ ให้ถ้วยรางวัลด้วยนะครับส่งตรงถึงบ้านนะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผมต้องพูดวกไปวนมานะ เอาละครับเดี๋ยวมาพูดถึงในเกมต่อนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแข่งออนไลน์นะครับ ด้วยการใช้เทคนิคอะไรนะ ลูกสูตรของผมนะครับ พูดถึงลูกสูตรนะครับตอนเนี้ยมันเริ่มจะมีดราม่าเล็กๆแล้วนะครับผม แบบว่าหลายคนเริ่มไม่ชอบนะครับจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบใช้ได้ผลขนาดนั้นนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะกดติดทุกครั้งนะ มันแล้วแต่จังหวะนะครับแล้วจะให้ผมทำยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เริ่มตังหงิดตังหงิดมาแล้วนะครับแต่ก็ช่างเถอะนะครับผมผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูกนะครับ ส่วนคนที่เขาชนะผมได้เขาก็ชนะนะครับมันไม่ใช่ว่าผมจะชนะทุกคนนะครับ ส่วนใครเล่นเก่งอยู่แล้วมาชนะผมมันก็เป็นเรื่องปกติผมดีใจด้วยซ้ำว่าชนะผมได้ ผมชอบเล่นกับคนเก่งๆนะ ตอนแรกนะครับผมว่าผมจะเล่นอันนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับไอ้เขาเรียกอะไรนะอีเวนต์ใช่ไหมแต่มันก็ว่าผมเล่นจบไปแล้วนะ ก็ไปเล่นออนไลน์กันเลยนะครับเดี๋ยวเซตแผนเรียบร้อยไปลุยกันเลยนะครับเข้าเกมเลยนะ เดี๋ยวผมจะใช้ลูกสูตรทั้งเกมเลยนะ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าไม่รู้จะชนะหรือเปล่า
Great teams are facing each other today
ถ้าผมชนะก็เล่นต่อนะครับถ้าผมแพ้ก็คือคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับอ้าวผมโมติโมลืมเปลี่ยนแผน โอ้ตายแล้วตายแล้ว
It's Son.
โมเตโมลืมเปลี่ยนแผนครับ
It's flicked it forward.
ไม่เอานะไม่เข้าเหลี่ยมขวาเรียบร้อยไหมเนี่ยมาเปลี่ยนแผนก่อนเลย มา อ้าวทำไมไม่กดล่ะเพื่อน โธ่ ดูจากสถิติเขาก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
And that one swung into the box.
เรียบร้อยเลยครับโดนไปที่เรียบร้อยแล้วครับ
Goal! Exactly who to target.
ยังไม่ได้กดสูตรเลย
And the deadlock's broken.
นะ
How will the other team respond? Here's Van Dijk. The defender regains possession, and now they're going to try and break.
กดสูตรไม่ติด นะครับ
Bellingham with the ball.
ปึ๊บ
Surely now! Well, the keeper was well beaten. This is Rodrigo.
เสียดายจังเมื่อกี้ ส่งบอลไปไหนครับเนี่ย
And it's Ronaldo.
ดูทรงแล้วเกมนี้ผมไม่น่าจะรอดนะ
It's Messi with the ball. Passed well. And here's Bellingham on the
เรียบร้อยครับ
they've equalised.
1-1ครับ
And they're back in the game thanks to his efforts.
โอ้โหนึกว่าจะไม่มาซะแล้วนะ
Now the lead now.
ครับ ลูกเมื่อกี้ไม่ใช่ลูกศูนย์นะครับ
This is Rodrigo. He has a crack from distance.
เรียบร้อยโดน 2-1 ครับ
Look at the confidence that's given him and the team.
เฮ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
Can they hold on to the lead?
โอ้โห
Here's Van Dijk. He's read that one absolutely perfectly.
โอ้โหกด ศูนย์ไม่ติดอีกแล้ว
Lovely passing here.
มีแววที่จะแพ้แล้วนะผม
Rodri, great run.
โอ้โห เรียบร้อยครับ 3-1 อะไรกันครับเนี่ย
In the build-up play, the opponents no chance. Brilliant, well worked goal.
ทำไมกากจัง
Nice played it long. He's got the goal in his sights. Brilliant goal.
ตีไข่ แตกแล้ว 2-3 นะ
They're right back in it.
ครับ
Good work there to get on the score sheet. The manager will hope that form continues.
โอ้โหเสียว จริงๆเลย
And the crowd are well behind their team now they've got that goal.
สงสัยจะได้ จบเร็วแล้วมั้งเนี่ย
We're back underway.
วิ่งหนีเขาอีกนะ
Ronaldo! Oh, so close. Great first half. Let's hope for more of the same.
ครึ่ง แรกผมก็โดนนำไป2-3นะครับ ครึ่งหลังจะแก้เกมได้ไหมเนี่ยมาดูกันนะครับ
Here's Van Dijk. Oh, that's well played. It's Ronaldo!
เรียบร้อยครับ 3-3 ครับ
They've level the match. And he's found the back of the net.
กดสูตร ได้นะครับกดสูตรสำเร็จนะครับ
What a great goal.
มาเสมอกันแล้วนะครับตอนแรกจะถอดใจแล้วนะ
Passing the ball really well.
เออ
The fans want this player to make an appearance.
อือหือ
Oh, well timed.
มันไม่เข้าทางเราเลย โอ้ยไม่เอาดิ
Great skill for the manager. And the coach is changing things round. Here's Ronaldo.
ไม่เอานะ
This game could go either way, but there's still chances to take the lead.
ไม่เอา ดิเออเซฟได้นะครับ
Is this the goal? Alisson, fantastic stop. And that one swung into the box.
โอ้โห ลูกเตะมุมมันใช้ลูกเดียวกันกับผมเลย งานเข้าแล้วนะครับ เอาไงดี เอาไงดี
He whipped that corner into the danger area.
โอ้โหโดนนำ 4-3 ครับ
What a goal. Manager's bringing him off. What a game he's had today. Tries the long pass.
กดสูตรไม่ติดนะ
Neymar.
ก็เล่นดีมากเลย เอ้า อะไรวะเนี่ย
It's a throw in. Subs are coming on and changes are being made.
โอ้โห
Well cut out.
แพ้เถอะอย่างนี้ แพ้เถอะ
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper. That's a crack. Stunning save there.
โอ้โห โดนเตะมุมอีกแล้วนะ ไม่น่ารอดลูกนี้
Whipped in.
มันใช้ลูกเดียว เอ้ย ลูกเตะมุมเดียวกันกับผมเลยอะ
Kante. They're all trying to get that one valuable goal. We did really well there.
กดสูตรไม่ติดนะครับ
Tackles are flying in at the moment.
ส่งบอลไหม มันดึงเกมแล้วครับ
And it's back to the keeper. This is Rodrigo.
ถ่วงเวลาเรียบร้อย แพ้นะครับ นี่แหละคนที่จะเอาชนะผมได้คือต้องถ่วงเวลานะครับ
And the game finishes 4-3.
โอเคครับ แพ้ก็คือแพ้ครับ เพราะว่า อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องยอมรับครับ แพ้ก็คือแพ้นะ เห็นไหม ต่อให้ผมใช้สูตร ผมก็แพ้ได้ เห็นไหมครับ มันไม่ใช่ว่าผมกดสูตรแล้วผมต้องชนะทุกคน มันไม่ใช่ครับ มันมีเพื่อนอยู่คนนึงนะครับ สมัยก่อนอะ ที่แข่งกลุ่มใหม่ๆนะครับ มันจะมีคนคนนึง แต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้ เขาชื่อลิฟหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เขาเป็นคนที่เล่นเก่งมากๆ แล้วก็ไม่เคยมีปัญหากับใครเลย เขาเป็นคนเล่นเก่งมากๆ แข่งจบ เขาไม่ค่อยคุยอะไรกับใครเท่าไหร่นะ คือเขาเป็นคนที่เล่นเก่งมากๆ ผมเจอกับเขาทีไรอ่ะ 10 ครั้งอ่ะ ผมจะชนะเขาอยู่ครั้ง2ครั้ง แล้วผมภูมิใจมากเวลาผมชนะเขา เพราะว่าเขาเป็นคนที่เล่นเก่งมาก ต่อบอลเก่งมาก ต่อให้ผมใช้ลูกสูตรอะไร ผมก็สู้เขาไม่ได้นะครับ นะคำพูดเขาอ่ะพูดว่า อะไรนะ การเล่นเกมอ่ะ ในเกมในรูปแบบเกมอ่ะ ถ้าคุณแพ้มันก็คือปัญหาของคุณ มันไม่ใช่ปัญหาของผม ก็คุณแพ้ผมมันก็คือปัญหาของคุณ คุณจะมาห้ามนู่นห้ามนี่ผมอ่ะ คุณห้ามผมไม่ได้หรอก เพราะว่าการที่บอลหลุดเดี่ยวไปยิงเนี่ย คือมันคือปัญหาของคุณมันไม่ใช่ปัญหาของผม อะไรประมาณนี้แหละ แต่ว่าเขาพูดอะคมมาก แต่ผมพูดแล้วมันไม่คมนะ มัน เหมือนอธิบายไปอะพูดง่ายๆว่ามันคือปัญหาของคุณอะมันไม่ใช่ปัญหาของผม ที่คุณแพ้อะมันคือปัญหาของคุณ ต้องไปแก้เกมเอาเอง ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็ฟ้อง ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็ห้ามนู่นห้ามนี่ อะไรประมาณนี้ผมจำคำพูดเข้ามาเขาจะประมาณนี้แหละพูดง่ายๆว่ามันคือปัญหาของคุณนะมันไม่ใช่ปัญหาของผม นะครับ ขนาดผมใช้ลูกสูตรผมยังแพ้เลยเนี่ยเล่นออนไลน์เนี่ย <laughs> ก็เพราะว่าอะไร ก็เพราะว่า ก็เขาเก่งอ่ะพูดง่ายๆผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วมันวกไปวนมานะครับผม ก็ท้ายคลิปแล้วผมก็จริงๆอ่ะผมจะเล่นต่อนะเนี่ยแต่ว่า ตามกฎของผมนะคือถ้าชนะเล่นต่อถ้าแพ้ก็คือจบนะครับจบคลิป ก็เกมนี้ก็คือผมแพ้ตั้งแต่เกมแรกเลยนะครับผม นะ อย่ามีดราม่ากันนะครับผมขอร้องแหละผมจะไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ